สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการซื้อสินค้าแล้วก็วิธีการอัพตำแหน่งนะครับ ในกรณีที่เราต้องการ ได้ลิงก์นะครับเพื่อที่จะได้เอาไปแชร์นะครับแล้วก็ไปสร้างทีมต่อไปนะครับจะต้องมีวิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันในวิดีโอนี้นะครับ อย่างแรกนะครับตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Customer นะครับตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้นะครับก็ให้เราเลื่อนลงมาเนาะแล้วก็นี่ตรงนี้นะครับเริ่มสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับก็คลิกไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยในส่วนของ ตัว Droprich เองนะครับก็จะสามารถมีสินค้าทดลองนะครับสินค้าทดลองนี้ให้เราเลื่อนลงมาเนาะ สินค้าทดลองจะเป็นกรอบสีชมพูชมพูตรงนี้นะครับ สินค้าทดลองเนี่ยก็จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 อันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวค่าส่งนะครับแต่ว่าไม่มีค่าราคาไม่มีค่าของสินค้านะครับก็คือจะมีแต่ค่าส่งอย่างเดียวเนาะทั้งนี้เนี่ยเราสามารถสั่งขนาดทดลองก็ได้นะครับหรือว่าจะไม่สั่ง ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะถ้าสมมติว่าอยากลองสินค้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับตรงนี้ก็สามารถสั่งตรงนี้ได้ เนาะอีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัวอัปเดตนะครับอัปเกรดนะให้รหัส Account ของเรานะครับเป็น BO นะครับหรือว่า Business Owner เนาะ เพื่อให้เราทำการสามารถขายได้แนะนำได้นะครับโอเคมาดูกันนะครับ ให้เราเลือกนะครับสินค้าอันไหนก็ได้นะครับที่เป็นตัว BO แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการสั่งซื้อนะครับ ระบบเนี่ยก็จะอัปเดตให้อัตโนมัติเลยนะครับตรงนี้เนาะเป็น BO นะครับ BO นะครับเราก็ลองไล่หาดูก็ได้นะครับในกรณีที่แบบว่าโอ้ ไม่อยากจะจ่ายแพงนะครับก็สามารถไล่หาดูอันที่ราคาไม่ค่อยสูงได้นะครับหรือว่าใครที่แบบว่าโอ้ใช้อยู่แล้วแล้วก็ซื้อมาได้รหัสด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็มีนะราคา 9,900 บาทอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองหาดูให้นะครับ มันจะมี CEO นะครับกับ BO นะก็แนะนำให้เป็น BO นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ CEO นะครับแล้วก็ BO เนาะ แนะนำให้เป็น BO นะครับเพราะว่าค่าแนะนำจะเยอะกว่าเนาะโอเค มาตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ XS 2 กล่องนะครับ ก็เป็น BO ได้แล้วนะครับราคา 1,300 นะครับ แล้วก็อันนี้เพียวมิโกะ2กล่องนะครับก็ราคา 1,049 บาทนะครับตรงนี้ก็เป็น BO ได้แล้ว นะครับหรือว่าเป็น Mark 1กล่องนะครับ 1,124 บาทตรงนี้ก็สามารถอัพเป็น BO ได้แล้วนะครับมาดูอันอื่นต่อนะครับ ก็ยังมีอยู่นะครับนี่สินค้ามีเยอะแยะเลยนะครับ 1,060 บาทนะครับบัลโลส1ขวดตัวใหม่นะครับตรงนี้ก็ 1,060 บาทนะครับสามารถอัพเป็นอ๋อตรงนี้เป็น CEO นะครับ ถ้าเราเลือกดูดีๆนะเป็น BO นะครับแบบนี้ ก็แล้วแต่จะเลือกได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็มีเนาะแล้วก็สินค้าพวกนี้นะครับเขาก็จะทำการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าบางตัวก็หมดไปนะครับนี่ ตัวไหนที่เป็น BO นะครับเราก็แนะนำเป็นตัวนั้นเนาะ ให้เราเลือกเป็น BO นะครับเพราะว่าจะได้ ง่ายกว่านะครับ บางคนบอกเอ้ยอยากอัพเป็นแค่ CEO นะครับก็ยาสีฟัน Confidence ก็ได้แล้วเนาะ โอเคครับอันนี้ก็สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ถ้าใครสมมุติว่าอยากดูนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้เนาะแล้วก็กดสั่งซื้อนะครับก็จะสามารถอัพตำแหน่งได้อัพตำแหน่งได้เอาไว้ทำอะไรนะครับพออัพตำแหน่งนะครับหรือว่าเราทำการกดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ สมมุติว่าผมกดสั่งซื้อไปนะครับแบบนี้ อันไหนดีอันนี้แล้วกันนะครับกดสั่งซื้อไปนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับโอ้สินค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับแบบนี้ ให้เราทำการกรอกชื่อข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้เนาะในส่วนของการจัดส่งนะครับ แล้วก็ พอกดถัดไปนะครับเขาก็จะมีให้กรอก ในส่วนของตัวที่อยู่จัดส่งนะครับแล้วก็ให้เลือกการจ่ายตังค์นะครับก็สามารถจ่ายได้ทั้งในส่วนของตัวบัตรเครดิตหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวสแกน QR code นะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับแนะนำในส่วนของตัวสแกน QR code นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าพอเราสแกนเสร็จปุ๊บนะครับเขาก็จะไปขึ้นในสถานะของสินค้าเลยเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ขึ้นของสถานะของสินค้านะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ รอจัดส่งนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ตรงนี้เกิดขึ้นมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดอีก Account หนึ่งนะครับที่มีลิงก์ตรงนี้ให้แล้วให้ดูด้วยนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับใครที่ต้องการอัปเดตนะครับในส่วนของ Account นะครับเพื่อที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับเป็น BO นะครับหรือว่า Business Owner เนาะก็สามารถเลือกสินค้าที่ต้องการอัพได้เลยนะครับแล้วก็ทำการกดสั่งซื้อให้เรียบร้อยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับสวัสดีครับ